พาคุณผู้ชมไปดูที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพ่อหนุ่มคนหนึ่งปกติทำงานอยู่ไต้หวันกลับมาประเทศไทยอยู่ที่บ้านได้ไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์ เจออีกทีกลายเป็นศพถูกปาดคอนะครับแล้วสภาพคือจมกองเลือดคราบเลือดยังติดเปื้อนอยู่เต็มพื้นชื่อนายสุรเดชขอเป็นไทยสร้อยคอทองคำก็หายที่คอเนี่ยมีบาดแผลคมมีดนะครับหลอดลมเกือบขาด มือกำมีดทำครัว ของมีค่าที่หายไปอย่างที่บอกครับเขาบอกว่าเป็นสร้อยคอทองคำมูลค่าประมาณ 200,000 ดูนะฮะ แล้ว เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปเก็บหลักฐานทั้งหมดเพราะเขาสงสัยอยู่2อย่าง อย่างแรกคือฆ่าตัวตายหรือเปล่ากับอย่างที่2คือ ฆ่าชิงทรัพย์ไหมแต่พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนำร่างของคนเจ็บเนี่ยนายสุเดช ไปส่งโรงพยาบาลมีการพูดคุยกันเนี่ยนะฮะระหว่างตัวของนายสุเดชกับครอบครัว ดูนะฮะ นายสุเดชเนี่ยอาการสาหัสมากแล้วเขาบอกว่าตอนคุยกันที่โรงพยาบาลบอกมีคนทำใช่ไหมถ้ามีคนทำให้กำมือแน่นๆ ปรากฏว่าลักษณะของนายสุเดชกำมือแน่นเชียวแต่ตำรวจบอกดูในที่เกิดเหตุ ไม่เจอหลักฐานการต่อสู้ น่าจะเป็นการทำร้ายตัวเองหรือเปล่า ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้กล้องวงจรปิดมาคุณผู้ชมครับน้องอ้อภัยจิตพานนท์ ดูกล้องวงจรปิดช่วงประมาณ 5:37 เห็นสุเดช ใส่เสื้อยืดสีดำนะฮะเดินออกมาจากบ้านดูปกติเลยเหมือนมาเดินเล่นตอนเช้าหน้าบ้านอันนี้ไม่เท่าไหร่แต่หลังจากนั้น สุเดชเนี่ยวิ่งสลับเดิน แล้วไม่ได้เข้าบ้านตามปกตินะไม่ได้เข้าทางประตูแต่มุดรั้วต้นไม้เข้าไปแล้วสักพักหนึ่งเสียงที่มันโหยหวนออกมามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านกันแน่ เสียงลักษณะของนายสุเดชที่เหมือนกับอาเจียนออกมา แล้วตอนนั้นแหละฮะที่ชาวบ้าน ครอบครัวเข้าไปดูเจอสภาพ ของนายสุเดชที่ ถูกปาดคอล่าสุดวันนี้ สุเดชตายแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะอาการนี้สาหัสมากหลอดลมหวิดขาดเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อประมาณ 8 โมงเช้าที่ผ่านมาแล้วคุณผู้ชมครับสิ่งที่ครอบครัวเขาสงสัยคือ ไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเพราะสร้อยคอทองคำ2 บาทที่แม่ซื้อให้หายไปลองฟังเสียงคุณแม่ของนายสุเดชดูฮะ
มาวันที่ 17 เดือน 4 ที่กลับมาคือว่าสัญญางานต่อไม่ได้ต้องมารอพักฟื้นแล้วทำเรื่องไปใหม่จ้ะแล้วที่สมัครงานสมัครอะไรก็สมัครเรียบร้อยแล้ววันที่ 29 แม่จะมานะ แม่จะทำเรื่องไปอยู่ที่ร้านกับแม่ก่อนเขาหางานให้ทางนู้นแล้วคือว่าเหมือนให้ลูกไปรออยู่
คาใจนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าล่าสุดเราไปเจอกับนายจำลองนุจิตรำเป็นผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าจากการตรวจสอบนะเอาจริงๆคือเสียงเนี่ยมันเป็นเสียงคนอาเจียนจริงแล้วลักษณะเหมือนถูกปาดคอนี่ก็ยอมรับแต่ประเด็นเรื่องฆ่าชิงทรัพย์ ไปคุยกับแม่ของสุเดช แม่เขาบอกว่ามีทอง2เส้นที่ใส่ติดคอเนี่ย1เส้นส่วนอีกเส้นเป็นทองปลอมเอาไว้ใส่โชว์เพราะฉะนั้นยังสงสัยว่าจริงๆแล้วสุดท้ายมันเป็นการฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรมกันแน่เพราะถ้าดูจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน ไม่มีชายปริศนาเข้าไปในบ้านแล้วทองสรุปแล้วก็เป็นทองปลอม1เส้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแค่ตำรวจจะสามารถสรุปคดีนี้ว่ายังไงนะฮะ
เพราะว่าทองมันหายไปแล้วมันหายไปได้ยังไง
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ